สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับบอยบ้านๆเช่นเคยนะครับ วันนี้บอยพามารับชมการถอดเจ้าตัวเกียร์บล็อก หรือว่าการแกะเปลี่ยน นั่นเองนะครับ วิธีการนะครับใครหลายๆคนที่กำลังอยากลอง ติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆ วันนี้ก็จะมาแนะนำสำหรับมือใหม่นะครับ ที่กำลังอยากทำปืนเอง หรือว่าตกแต่งเกียร์เองนะครับ จะได้มาแนะนำว่าแต่ละตัวชื่อว่าอะไรกันบ้างนะครับ และวิธีขั้นตอนเป็นอย่างไรครับ ที่เห็นวางตรงนี้คืออุปกรณ์ที่เราต้องใช้วันนี้นะครับ ก็คือจะมาแกะเจ้าตัวเกียร์บล็อกของ E&C ครับ ตัวนี้จะเป็น Gen 3 นี่ครับ ให้ดูเจ้าตัวเกียร์ก่อน ตัวนี้ตกแต่งไกแต่งลงไปนะ จะเป็นไกแต่งนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นอีกฝั่งหนึ่งจะมี marking ของ E&C อยู่นะครับ โอเค เรามาเริ่มกันที่ตัวแรกแล้วกันง่ายๆนะครับ ก็คือไกปืน นี่นะครับ หน้าตาไกปืน ส่วนตัวนี้นะครับ ตัวที่ผมเลื่อนอยู่ตัวนี้นะครับ จะเป็นปรับโหมดในนั่นเอง มีหน้าที่ยังไงนะครับ ปรับโหมด semi auto แล้วก็ safe ครับ มี 3 ตำแหน่ง ต่อมาครับที่เห็นด้านนอกตรงนี้ ตัวนี้เป็นตัวแขวนโบนะครับ นี่แขวนโบ หรือว่าแขวนเจ้าตัวปลอกแผ่นโบครับ ที่เราเห็นตามปืนเนาะ มันจะใช้แขวนไว้นะครับ พอเราตบโบปุ๊บ ตัวนี้มันก็จะเด้งขึ้นอย่างนี้นะครับ เด้งกลับ มาแกะกันเลยดีกว่า อุปกรณ์ที่ผมจะใช้นะครับ ต้องเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ วันนี้จะใช้เป็นเจ้าตัวสว่านในการทำเลย แต่ขั้นตอนแรกนะครับ เราต้องถอดตัวนี้ออกก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับจะมาเฉพาะของ E&C นะ เพราะว่าเขาจะมีการแขวนโบเอาไว้ให้เราปรับฮอปนั่นเองนะครับ จับดีๆนะครับ มีสปริงอยู่ด้านใน ระวังกันนิดหนึ่งนะครับ นี่เขามีสปริงเห็นไหมครับ ถอดแล้วก็แยกไว้นะ เพราะว่าหลายๆคน มือใหม่เนาะ เราควรจะแยกเป็นชิ้นเป็นชิ้นไว้นะครับ ขอไปครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เรามาถอดท้ายแบริ่งตรงนี้นั่นเอง ระวังนิดหนึ่งนะครับ เราต้องใช้ไขควงปากแบนเนาะ ดันลงไป กดลงไปนะครับ เอียงซ้ายหรือขวาก็ได้ครับ ตามที่ถนัด ระวังสปริงเด้งนะครับ นี่ ต้องกันไว้นิดหนึ่งนะครับ นี่คือสปริง นี่ท้ายแบริ่งนะครับ แยกไว้เลย เพราะอะไรเราถึงถอดนะ เพราะว่าถ้าเราไม่ถอดท้ายแบริ่งออกนะครับ เวลาเราปลดเจ้าตัว น็อตที่สลักไว้อยู่เนี่ย หมดแล้วมันจะเด้งนะครับ เกิดอันตรายได้ง่ายมาก ที่เราเห็นตรงด้านนอกตรงนี้ชัดเจนเลยนะครับ ตัวนี้จะคือบูทนะครับบูท8มิลของ E&C จะมีทั้งซ้ายและขวาเลย ใน gearbox ของเรานั่นเองนะครับ มาถอดกันเลย ตอนนี้ผมถอดออกหมดแล้วนะ ต่อมาเราก็จะใช้วิธีการถอดแบบง่ายๆนะครับ ถอดน็อตทั้งหมดเลย วิธีการของผมนะ ผมจะค่อยๆถอดไปเรื่อยๆนะครับ แล้วแต่ว่าความถนัดหรือว่ายากง่ายของแต่ละคนครับ หรือเราจะใช้เป็นตัวไขควงก็ได้นะครับ แต่ว่าตัวขันเนี่ยจะต้องเป็น5แฉก 5แฉกอย่างไรนี่ครับ มีให้ชม 5แฉกจะเป็นแบบนี้นะครับ เอาไว้ขันเจ้าตัวน็อตเฉพาะ gearbox เลย นะ แบบนี้เลยนะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า เริ่มการคลายน็อต โอเคต่อมาครับ เริ่มแกะได้ เอานิ้วกดตรงกระบอกสูบนะครับ นี่คือหน้าตาภายในของเจ้าตัวเกียร์ E&C นะ วันนี้เป็นตัวที่ใช้งานบ้างนะครับ จะมาแกะให้รับชม แล้วเราจะมาทำความสะอาดให้ดูใหม่ขึ้นนั่นเองครับ แล้วจะเปลี่ยนใส่เป็นไกเดิมนะ ให้เป็นของเดิมเลยจากโรงงานนั่นเองครับ มาดูกันครับ ตัวนี้ เป็นกระบอกสูบนะครับ กระบอกสูบของเจ้าตัว E&C นะครับ ถอดยากนิดนึงนะครับ นี่ เดี๋ยวนี้เขาเป็นฟันเหล็กให้แล้วนะ อันนี้เป็นหัวแบริ่งครับ นี่นะ สีเงินเงินนี้นะครับ หัวแบริ่ง ต่อมาครับเป็นกระบอกสูบครับ ถอดเลย ค่อยๆถอดนะครับ แต่ผมมาจำได้นะ ตัวนี้นะครับเป็นกระบอกสูบ อันนี้หัวกระบอกสูบทองเหลืองนะครับ ต่อมาอันนี้เป็น nozzle นะครับ nozzle ทองเหลืองเนาะ นี่หน้าตา nozzle ที่หลายๆคนชอบถามนะครับ Gen 2 Gen 3 ABS ก็ใช้ดีมากนะครับ เพราะว่ามันไม่กัดเจ้าตัวเรือน hop เนาะ ถ้าเป็นของทองเหลืองนะครับ มันชอบกินเรือน hop แล้วก็เจ้าตัว nozzle เนี่ยยิงบ่อยๆ มันจะเป็นรอยเลยนะครับ รอยขาวๆเงินๆออกมาเลย ตัวนี้คือ ก้านธง หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งนะครับ เป็นภาษาอังกฤษก็ tappet หรือก้านธงง่ายๆดีกว่าเนาะ นี่นะครับ อาจจะมีดำๆคราบนิดๆหน่อยๆนะครับ เป็นเรื่องปกติของการใช้งานเจ้าตัวปืนเนาะ ต่อมาครับ ไกปืนเราพูดกันไปแล้วนะถอดไกปืนเลยนะครับ ง่ายๆค่อยๆดึงออกนะครับ นี่นะค่อยๆดึงออกเนาะ นี่ครับ ตัวนี้เป็นสปริงไกนะครับ แยกไว้เลย ต่อมาครับ เจ้าตัวสีฟ้าๆตรงนี้เป็นชุดไฟ contact นะครับ ชุดไฟทั้งหมดเลย นี่นะครับ สีน้ำเงินด้านนี้นะครับ เป็นตัว contact ควบคุมการทำงานของเจ้าตัวปืนนั่นเองครับ ตัวนี้เล็กๆตัวนี้นะครับเขาเรียกว่าชุดห้ามไก นะ ตัวเล็กๆนี่นะครับ เป็นชุดห้ามไกเนาะ ตัวนี้หลายๆคนที่เห็นนะจะรู้จักกันเลยนะครับ ตัวนี้เป็นชุดเฟือง มาจากโรงงานของ E&C เลยนะครับ ตัวสีดำๆตัวนี้นะครับเนี่ยผมโฟกัสให้เห็น ตัวนี้คือ delay Delayer นะครับมีไว้เพื่ออะไรนะครับป้องกันกระสุนป้อนไม่ทันนั่นเองเวลาเรายิงเยอะๆครับเหล็กกระสุนเยอะๆเราจำเป็นต้องใช้นะยิ่งใช้ของดียิ่งดีครับ ไอ้แผ่นเล็กๆตรงนี้คืออะไรนะครับแผ่นชิมที่เขาให้มาจากโรงงานเลย มาถอดกันได้ครับ เฟืองจะมีทั้งหมด3ตัวนะที่เราเห็นที่ผมถอดให้ดูเนี่ยมาดูอีกตัวหนึ่งครับตัวนี้เรียกว่า anti lever หรือว่าตัวกันกลับ นี่ตัวนี้หลายๆคนประกอบไม่ค่อยเป็นนะครับ ผมจะมาประกอบให้รับชมด้วย อีกตัวหนึ่งครับด้านในสุดเลยตัวนี้นะครับเป็น cut off นี่นะ ที่ชอบมีปัญหา แล้วก็ยิงเนี่ยบางที semi อาจจะเป็น auto ได้นะครับเพราะไอ้ตัวนี้มันสึกแล้ว นี่ครับจุดสำคัญอีกหนึ่งจุด เรียบร้อยนะครับแบบนี้เลยภายในเกียร์ของ E&C ประกอบง่าย ติดตั้งง่ายครับลงชุดไฟก็ง่าย แจ้งอีกอย่างหนึ่งนะครับตัวนี้มันเป็นเกียร์ที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะเป็นเกียร์ที่ใช้งานเล็กๆน้อยๆนะครับจะเอามารีวิวให้รับชมแล้วก็แยกแยะว่าอันไหนชื่อว่าอะไรกันบ้าง เวลาเราถามช่างนะครับเราจะได้รู้จักกันไปด้วยเลยง่ายดีครับ หรือสำหรับคนที่ชอบแต่งปืนเองนะบางอย่างก็ลืมไปบ้างนะขนาดผมยังลืมเลย ต้องไป search ดูในอินเทอร์เน็ตเหมือนกันนะครับ นี่เป็นตัว contact นะนี่ครับยังใหม่เลยถ้าใช้งานหนักๆจะมีสีดำเขม่าขึ้นมาแล้วนะครับจะต้องเอาออกมาขัดแต่ตอนนี้ไม่ต้องครับอันนี้ยังใหม่อยู่เลยไม่ต้องทำอะไร มาดูผมจะไปทำความสะอาดให้ดูโอเคขึ้นแล้วจะมาประกอบให้รับชมครับ เรียบร้อยครับกับการทำความสะอาดเจ้าตัวเกียร์ทั้งหมดเลยรวมถึงอุปกรณ์ที่วางอยู่ตรงนี้นะครับผมจัดเป็นชุดเนาะตัวนี้จะเป็นชุดลมนะครับ ตัวนี้เป็นชุดเฟืองไกนะครับสปริงกับแบริ่งผมจะมายิงทดสอบให้ด้วยนะครับหลังที่เราประกอบเสร็จแล้วเนาะโอเคเริ่มประกอบกันได้เลยครับ ในการประกอบ gearbox นะครับถ้าส่วนตัวผมแล้วแต่ ความถนัดของแต่ละบุคคลเลยง่ายๆสไตล์บอยบ้านๆแล้วกันครับประกอบง่ายๆ ไม่ต้องเน้น เป็นขั้นตอนอะไรมากนะครับแต่เราต้องดูแบบละเอียดนะเพราะว่าผิดขั้นตอนหนึ่งนี่คือปัญหาเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวเกียร์ปืนเนี่ยสำคัญมากๆสำคัญขนาดไหนนะครับหลายๆคนไม่รู้ตัวนี้เป็นหัวใจหลักของเจ้าตัวปืน BB กันเลยนะครับเริ่มต้นกันได้เลยครับ ชิ้นแรกเลยหรือว่าอุปกรณ์แรกเลยนี่ครับเป็นชุดลม ง่ายที่สุดครับใส่ตัวนี้ก่อน เจ้าตัวกระบอกสูบนะครับ นี่ประกอบไปอย่างนี้นะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการประกอบเจ้าตัวเกียร์บล็อกนั่นเองครับ สปริงตัวนี้สำคัญเหมือนกันนะครับ ถ้าเราใส่ผิดตำแหน่งนะ ผมเคยนะครับใส่ผิดตำแหน่งโอ้โหยิงไม่ได้ครับไม่ออกเลยสักนิด เราต้องใส่ให้พอดีนะ ที่ผมเอามาใช้เพราะว่าไอ้นี่แหละครับสำคัญ ใส่ให้ตรงครับ นี่ครับ ใส่ให้ตรงก็จะประมาณนี้ นี่ได้ละชิ้นแรก ต่อมาครับ ไปกันที่ชุดเฟืองกันเลย อันนี้ก็ต้องลงร่องนะครับดูนะครับผมใส่ลงร่องนะนี่ครับมันจะเต็มแบบนี้เลย ไม่งงใช่ไหมครับ ตัวปรับหมดด้านในเราไม่จำเป็นเราไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ครับมันใช้งานได้อยู่แล้วเนาะ นี่ครับ นี่ ลงล็อกแล้ว จากนั้น ผมขอใส่เป็นเจ้าตัวไกปืนแล้วกัน ใส่ให้ถูกฝั่งนะนี่นะครับแกนใหญ่ๆอยู่ฝั่งนี้ นี่ครับผม ใส่ให้ตรงรูนะครับไม่ตรงรูนี่มีงานเข้าแน่นอนครับ นี่ครับลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะ หลังจากนั้น จับไว้นะครับเดี๋ยวจะหลุด เรามาใส่เจ้าตัวเกียร์มือต้องจับหลายๆฝั่งดีๆนะครับ ดันนี้ออกมานะครับไม่ต้องให้มันบังก็ได้ สปริงตัวนี้ไปกดด้านในนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ลงล็อกก็จะลักษณะแบบนี้ครับถ้าลงแล้ว ไกปืนก็จะใช้งานได้ นี่นะครับ ต่อมา ใส่ชุดเฟืองก่อนครับเพราะว่ากระบอกสูบเนี่ยมันจะใส่ขั้นสุดท้ายเนาะ ที่ผมทำแบบนี้นะเพราะว่ามันจะง่ายต่อการ จัดชุดเฟืองนั่นเองครับ เพราะว่าเวลาเราประกอบเจ้าตัว Anti Lever นะครับมันจะ ยุ่งยากนิดหนึ่งครับ โอเคครับใส่ให้ลงร่องเลย ให้ลงรูแค่นั้นเองนะครับ นี่ครับใส่แล้วลงแล้วจะเป็นอย่างนี้ลักษณะนะครับ นี่ครับ ให้เห็นเนาะ นี่ครับนี่คือใส่แล้วลงปกตินะครับให้หัวตัวนี้มันอยู่ด้านล่างนะครับ เพื่อเวลาเราใส่เจ้าตัวลูกสูบมันจะได้ง่ายเนาะ ต่อมาครับ ตัวนี้เลย Anti Lever ที่ยากในการประกอบมากๆสำหรับมือใหม่ไม่รู้นะครับแล้วก็ ผมเคยเจอปัญหานี้เหมือนกันสำหรับการประกอบ เราเอาตัวเหล็กตัวนี้ครับที่สูงกว่าใหญ่กว่าเนี่ยอยู่ด้านบนนะครับ สปริงอยู่ด้านล่าง ใส่ประมาณนี้ครับนี่ มันจะเล็กนิดหนึ่งนะครับ ประมาณนี้เลย ใส่แล้วจับดีๆนะ เพราะว่ามันชอบหลุดครับ มาประกอบลงไปเลยนะครับนี่รูตรงนี้ใส่ให้ตรงนะครับ ใส่ให้ตรงก่อนแล้วก็ค่อยดันมาข้างหลัง นี่นะครับ กดไว้ดีๆ โอเคต่อมานะครับเราประกอบอีกตัวหนึ่งเลย อาจจะใช้เวลานานหน่อยนะครับ เพราะว่าจะแจ้งแบบละเอียดเลยนี่ครับระวังเรื่องสายไฟอย่างที่ผมบอก เก็บให้ดีครับ เดี๋ยวมอเตอร์มันจะกินสายไฟครับ กดลงมานะครับ ดัน อย่างนี้ ที่ผมให้ใส่ไกไว้ก่อนเพราะอะไรนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเจ้าตัว anti lever ตัวนี้มันจะเด้งออก เตรียมหนังยางไว้เลยครับ เพื่อป้องกัน ไม่ให้มันเด้งออกนี่ครับ ใช้วิธีการอย่างนี้ หรือจะใช้เป็นเจ้าตัวมอเตอร์ก็ได้นะ แต่ผมว่าแบบนี้ง่าย นี่ครับ กดให้ลงตำแหน่งก่อนนะครับ นี่ ลักษณะประมาณนี้ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ มาใส่เจ้าตัว ชุด ลูกสูบลงไป นี่ครับ ใส่ให้ตรงร่องนะครับ มันจะมีร่องตรงนี้ เห็นไหมครับ เห็นร่องตรงนี้ไหม ใส่ให้ตรงนะ ถ้าจะให้ดีนะครับ ใส่จาระบีลงไปสักเล็กน้อยครับ ใส่ไปตามที่เราถนัดเลยนะ แต่ผมไม่เน้นใส่เยิ้มนะครับ นี่ติดมุมติดมือนี่ใส่ไปได้ครับตัวนี้ นี่ครับจะเห็นเป็นบางๆนะ ไม่ต้องใส่เยิ้มครับ เดี๋ยวเอาซิลิโคนมาฉีดในนี้นะครับ มันทำให้เจ้าตัวคอนแทคไหม้เลยนะ เพราะว่าเวลาเจ้าตัวเฟืองมันหมุนนะครับ รอบมันมาเนาะ น้ำมันนี่กระเด็นมาคอนแทคหมดนะครับ <laughs> ระวังกันให้ด้วยครับ พอเสร็จแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะ นี่เราตัวนี้มาประกอบ ให้ทั้งสองฝั่งชนกัน แล้วดูตัวนี้ดีๆนะครับ เพราะว่ามันจะเด้งมานะ เนี่ยตัวห้ามไกเนี่ย เวลาเราประกอบลงไปเนี่ยครับ มันจะอยู่ตรงนี้ เราก็หาอะไรมาดันมันเข้าไปนิดนึง หลังจากนั้นเราก็มองให้ตรงร่องแค่นั้นเองนะครับ ก็จะประกอบได้แล้ว นี่ครับ เป็นไงครับ ใครที่อยากเรียงชิมก็เรียงได้เลยนะครับ ตามสไตล์ของคนเล่นเลย อันนี้ผมเพียงยกตัวอย่างการแกะประกอบให้รับชม ข้อดีคือหนังยางตัวนี้ ใช้งานเสร็จวางได้เลย ไม่หลุดไม่อะไรเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็หมุนน็อตให้ครบ สังเกตน็อตดีๆนะครับ ตัวนี้ด้านหลังนะครับ จะใช้เป็นหัวทู่ๆกลมๆหน่อย หัวมันจะกลมๆนะครับ เนี่ย จะใช้เป็นหัวนี้ กลมๆเลย ส่วนตัวนี้เป็นหัวแบนนะครับ จะใช้ตรงนี้ นี้นะครับ มี3จุด มาเริ่มกันครับ ที่เหลือด้านบนตัวเล็กหมดเลย เรียบร้อยครับ ต่อไปใส่สปริง ใส่สปริงได้เลยครับ เช็คความเรียบร้อยนะ โอเค nozzle อยู่ถูกตำแหน่งนะครับ มาใส่เจ้าตัวสปริงเลย ใส่ให้ตรงร่องนะ ไม่ยากนะครับ ใส่ให้ตรงร่องเท่านั้นเอง ดูแบริ่งตรงนี้ดีๆนะครับ เนี่ยใส่ไม่ยาก นี่ครับ ใส่ลงล็อกก็จะเป็นแบบนี้เลย ง่ายไหมครับ วางไว้เลย หลังจากนั้นเราประกอบเจ้าตัว grip มอเตอร์กันครับ เรียบร้อยครับ ผมประกอบเจ้าตัว grip มอเตอร์เรียบร้อยแล้ว ตัวนี้ใส่เจ้าตัวมอเตอร์ E&C เดิมๆลงไป grip มอเตอร์นะครับ ถ้าเราอยากแต่งเนาะ ควรดูตำแหน่งมอเตอร์ดีๆนะครับ ถ้าหลวมไปมอเตอร์มันจะฟรีเลย แน่นไปจะร้อนง่ายนะครับ ต้องให้พอดีพอดี ปรับยังไงให้พอดีนะครับ ลองยิงทีละนิดทีละนิดดูครับ ฟังเสียงเอา ถ้ามันแน่นเกินมันก็จะฟิตฟิตหน่อย โอเค ต่อมาเริ่มครับ อันนี้เป็น auto นะครับ semi ครับ ใช้งานได้ปกตินะ อันนี้เป็นปรับในนะครับ อันนี้ผมลองทดสอบปรับดู เวลาเราปรับด้านนอกนะครับ ปรับหมดเนี่ยครับ มันจะเป็นตัวควบคุมดันไปดันมาอย่างนี้นะ นี่ครับ นี่ auto ครับ ตำแหน่ง safe ครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ ใช้งานได้ปกติเลย ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับ ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ หากมีอะไรใหม่ๆ จะมาอัปเดตให้รับชมเช่นเคยครับ วิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ